ห้าอันดับยาที่ไม่ควรกินร่วมกับกาแฟค่ะ กาแฟมันมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ช่วยป้องกันไขมันสะสมในตับ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ทานได้โดยที่ไม่หลุด ไอ เอฟ ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำตาล เขาก็เลยมักนิยมดื่มกันตอนเช้า แต่ว่าถ้ากินตอนเช้า มันก็จะมียาบางชนิดที่คนจะต้องกินตอนเช้าด้วยเหมือนกันค่ะ มียาอะไรบ้างที่ต้องระวัง มาฟังค่ะ อย่างที่หนึ่งคือยาไทรอยด์ค่ะ เช่นลีโวไทรอกซิน มันจะทำให้ยาเนี่ยดูดซึมได้น้อยลงค่ะ เราก็จะเพิ่มไทรอยด์ได้ไม่ดี อย่างที่สองยาแก้หวัดและภูมิแพ้ค่ะ โดยเฉพาะยาลดน้ำมูกซูโดเอฟรีดีน มันจะทำให้กระสับกระส่าย หัวใจเต้นเร็ว และรบกวนการนอนหลับด้วยค่ะ อย่างที่สามยาต้านซึมเศร้า เพราะว่ามันจะไปลดการดูดซึมของยาค่ะทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่ดี ยาหอบหืดค่ะ หรือว่ายาขยายหลอดลม ยาพ่นขยายหลอดลม เพราะว่ามันจะทำให้กระสับกระส่าย ปวดหัว หัวใจเต้นเร็วขึ้น และอย่างที่ห้ายาลดความดันค่ะ พวกยาลดความดันมันจะไปลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความดันลง แต่ว่าตัวกาแฟเนี่ยมันจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันสูงขึ้น มันก็จะไปหักล้างฤทธิ์กันค่ะ และอีกอย่างกาแฟเนี่ยมันจะทำให้การดูดซึมของยาความดันเนี่ยลดน้อยลงด้วยค่ะ มันก็จะเห็นผลได้น้อยลง แต่ว่าถ้าอยากกินจริงๆ มันก็มีเทคนิคค่ะ ก็คือเวลากินยาเนี่ยให้ทานกับน้ำเปล่า แล้วก็ลองเว้นสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยดื่มกาแฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ